สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนและรัสเซีย เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นะครับได้มีการเข้ามาจัดการประชุมเป็นเวลากว่า สาม วันในประเทศอเมริกา และอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลัก ในการจัดการประชุมสุดยอดในครั้งนั้นท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานั้นครับประธานาธิบดีโจไบเดน ในวัย แปดสิบเอ็ด ปีครับได้มีการโชว์ความฟิตของตนเองในขณะที่เขานั้นก็ยังคงแข่งขันเลือกตั้ง ศึกประธานาธิบดีครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้กับคู่แข่งเก่าก็คือนายโดนัลด์ทรัมป์ ก็เรียกได้ว่าน่าจะลุ้นกันแบบลูกผีลูกคนกันเลยครับแต่ว่าวาทกรรมหนึ่งครับที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นมีการพูดครับแบบขึงขัง โจไบเดนได้มีการพูดถึงว่าเขาจะมีการเข้ามาสนับสนุนยูเครนชนะรัสเซียให้ได้ คือไม่ต้องการให้ยูเครนพ่ายแพ้สงคราม เขาจะมีการเข้ามาสนับสนุนจนกว่ายูเครนจะชนะสงคราม และไม่มีวันนะครับที่ปูตินเนี่ยจะมีการมาลบยูเครนออกจากแผนที่โลกนี้ครับ ก็เป็นคำกล่าวที่สร้างความฮือฮานะครับให้แก่ผู้นำชาตินาโต้อื่นๆที่มีโอกาสนะครับมาประชุมที่กรุงวอชิงตันดีซี ไบเดนเนี่ยได้มีการกล่าวว่ายูเครนสามารถทำได้ และพวกเขาสามารถหยุดปูตินได้ ซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ครับด้วยน้ำเสียงที่มีความมั่นใจแล้วก็มีความฮึกเหิม คือไม่เหมือนกับคนที่มีอายุสูง แปดสิบเอ็ด ปีครับเขาพูดหนักแน่นเหมือนสมัยหนุ่มๆโดยภาพรวมแล้วครับสิ่งที่ไบเดนพูดเนี่ยเขาพูดอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่สับสน ไม่เหมือนกับการพูดดีเบตกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ยังมีความคลุมเครือมีความสับสนบางทีก็พูดติดอ่างบ้างเป็นบางครั้งบางทีก็สับสนต่อคำพูดของตนเองแต่ว่าการพูดในเวทีนาโต้ครั้งนี้เรียกได้ว่า เหมือนไบเดนเองนั้นก็ต้องการมาสร้างแรงจูงใจให้แก่เขาเองด้วยครับ การพูดของไบเดนณขณะนี้นะครับเขาก็ยังคงเพิกเฉยต่อกระแสเสียงเรียกร้องครับบอกว่าไบเดนเนี่ยให้ถอนตัวเถอะจากศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีก็เพราะว่ามีอายุมากแล้ว แต่ว่าในขณะที่แกนนำของพรรคเดโมแครตนั้นส่วนใหญ่ครับก็ยังคงสนับสนุนไบเดน ให้เป็นประธานาธิบดีต่อไปอีกหนึ่งสมัยครับ ถึงแม้ว่าเขาต้องมาเผชิญกับคู่แข่งเก่าอย่างนายโดนัลด์ทรัมป์ ที่มีนโยบายรักอเมริกามากกว่าประเทศอื่นนั่นก็คือ American First อเมริกาต้องมาก่อนซึ่งมองว่าหากว่าอเมริกาเนี่ยจะไปช่วยยูเครนจะต้องช่วยตนเองก่อนในแง่ของเศรษฐกิจเพราะว่าในช่วงเวลานี้ครับทรัมป์เนี่ยก็มองว่าอเมริกานั้นยังคงมีความบอบช้ำต่อภาวะเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยต้องแข็งแกร่งก่อน และถึงจะไปช่วยยูเครนได้ เรื่องนี้นะฮะมันก็เลยทำให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยก็ยังไม่รู้อนาคตข้างหน้าว่าหากว่าทรัมป์นั้นเป็นประธานาธิบดีนี่นะครับ เขาจะสนับสนุนเหมือนกับประธานาธิบดีโจไบเดนหรือไม่ แต่ว่าในแง่ทางยุทธศาสตร์ทางด้านของการเมืองระหว่างประเทศครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยยูเครนนั่นแหละ แต่ว่าปริมาณหรือว่าเลเวลการช่วยเหลือนั้นอาจจะไม่เท่ากับประธานาธิบดีโจไบเดน ในปัจจุบันนี้ครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันผู้นำชาตินาโต้หลายชาติเนี่ย ก็รู้สึกว่ารักไบเดนมากกว่าทรัมป์นะครับ คือในสมัยที่นายโดนัลด์ทรัมป์นะครับเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะเคยได้มีการออกมาพูด เหน็บแนมนาโต้ว่าชาตินาโต้เนี่ยขี้เหนียวนะ ไม่ยอมที่จะฟักกระเป๋าของตนเองเนี่ยมาลงในกองกลาง คือปล่อยให้อเมริกาเนี่ยนะครับลงทุนแต่เพียงฝ่ายเดียว จนทำให้ชาตินาโต้หลายชาตินะครับก็รู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะสบอารมณ์สำหรับนายโดนัลด์ทรัมป์กันมากนัก หรือแม้แต่ที่ประชุม จี เจ็ด นะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยหลายชาติเนี่ยต่างก็มีการมองหน้าทรัมป์กันเป็นแถวครับ คือทรัมป์เนี่ยก็นั่งกอดอกนะครับแล้วก็คิดในใจว่า American First อเมริกาต้องมาก่อน ประเทศคุณก็เรื่องของคุณสินะครับแล้วแต่คุณเลย แต่ว่าอเมริกาต้องอยู่รอดให้ได้ แล้วอเมริกาในสมัยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเรียกได้ว่าโอ้ต้องไปแข่งขันกับจีนอย่างสุดโต่งนะครับ เล่นจีนเนี่ยเอาชนิดที่ว่าถึงพริกถึงขิงเลย ในขณะที่รัสเซียก็ไปสกัดเรื่องของการขายยุทโธปกรณ์ครับ ซึ่งมันแตกต่าง จากสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดนเน้น ช่วยเหลือยูเครนครับไปรบกับรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบ